บีบียังไม่ได้เอามา
บีบีนะซื้อเสื้อมาให้บีบีด้วยนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เสื้อตรุษจีนนะดิสวยๆนะ
อะไร
ชอบไหมวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มารับนะ
ฮะ
วันนี้นะขี่มอเตอร์ไซค์มารับบีบีนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์อะไร
นั่งมอเตอร์ไซค์ได้ไหม
นั่งมอเตอร์ไซค์ใคร
ได้เปล่า นั่งได้ไหมเนี่ย
นั่งมอเตอร์ไซค์ใครอ่ะ
เพิ่งตื่นแล้วลูก
ใช่ มาออกเลยเนี่ย
เหรอ
เหนื่อยมาเร็ว เหนื่อยมาเร็วมากเลย
เหนื่อยไหม ดีไหมล่ะ มาเร็วดีไหม
ดีครับ
ดีหรือไม่ดี
ดีเอ้า บีบีใส่หัวกันน็อก
น้าไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาให้นะ
ทำไมอ่ะ
บีบีดูดิน้าซื้อเสื้อมาให้บีบีด้วยนะ
ไหน
เอา เปิดดูสิ
โอ้โหบีบีชอบ
ไหนเอาถุงมานะถือให้ชอบไหมลองดูสิ ชอบเปล่า
ชอบ
ดีใจไหม
เอาเพื่อนมันบิดข้างอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ถึงมันเชือก เอ้า ไม่มีตรงนี้เหรอ ชอบมาก
อ่ะใส่ถุงไว้เลย เอาใส่กระเป๋าไว้ ใส่ได้แล้วน่ะ
ใส่ได้
เดี๋ยวใส่ได้หรือเปล่ามาน้าเก็บให้
ถึงมาเร็วจังอ่ะ
ดีไหมล่ะ
แต่คุณครูไม่ให้เล่นกิจกรรมมันโควิดตรงนี้อยู่
หรอบีบีมาสะพายกระเป๋าเร็วขึ้นมา
บีบีน่ะ